พูดถึงเรื่องของขโมยไปดูเรื่องนี้ เขาบอกว่ากล้องวงจรปิดเนี่ยจับภาพได้นะคะ คนร้ายเนี่ยเป็นเด็กสองคน ขี่รถจักรยานยนต์มา เพื่อมาขโมยรถจักรยานยนต์ มีภาพวงจรปิดจับภาพเหตุการณ์ไว้ได้ ทีนี้เนี่ยเจ้าของต้องตะลึงเลยค่ะ เพราะว่าตำรวจบอกว่าแก๊งนี้เนี่ยเพิ่งพ้นโทษมาไม่ถึงสองอาทิตย์ค่ะ เหตุเกิดที่ร้านวัสดุก่อสร้างแห่งหนึ่งริมถนนบ้านเก่าหนองตำลึงตำบลบ้านเก่าอำเภอพานทองจังหวัดชลบุรีค่ะก็ไปพบกับนายกฤษดาประเสริฐพงศ์อายุ ยี่สิบสอง ปี เจ้าของรถจักรยานยนต์ Honda Wave ร้อยสีขาว หมายเลขทะเบียน หนึ่ง กช เก้าสามห้าศูนย์ ชัยภูมิ และได้พาผู้สื่อข่าวไปดูจุดที่ตนเองเนี่ยจอดรถไว้ซึ่งเป็นหน้าที่พักของตน นายกฤษดาเล่าให้ฟังนะคะ บอกว่าตนจะใช้รถจักรยานยนต์คันดังกล่าวเนี่ยเป็นประจำ แต่เมื่อเช้าวันนี้เนี่ยตนผิดสังเกตว่าหน้าห้องพักของตนเนี่ยไม่มีรถจักรยานยนต์จอดอยู่ ก็เลยมีการสอบถามพี่สาวแต่ก็ไม่มีใครเอาไปขี่อะค่ะ ก็เลยไปเปิดกล้องวงจรปิดดู ปรากฏว่าเมื่อคืนวันที่ สิบสอง มีนาคมเวลาประมาณตีสี่สี่สิบ สี่นาฬิกาสี่สิบนาทีช่วงเกือบเกือบเช้าเนี่ยนะคะ
อืมครับ
มีคนร้ายสองคนขี่รถจักรยานยนต์มาจอดที่บริเวณหน้าที่พัก
เนี่ยกล้องจับไว้ได้
ค่ะ ก่อนที่หนึ่งในคนร้ายจะเดินลงมา แล้วก็เข็นรถของตนออกไปอย่างง่ายดายเลยค่ะ โดยในคืนที่เกิดเหตุนะคะ รั้วบริเวณที่พักของตนได้ปิดและล็อกไว้ แต่จะมีรั้วบริเวณด้านข้างเนี่ยสามารถเปิดเข้ามาได้ นายกฤษดายังบอกอีกนะคะว่าในคืนนั้นเนี่ยที่คนร้ายมาขโมยรถไป บริเวณประตูหลังบ้านไม่ได้ปิด ดีที่คนร้ายเนี่ยไม่ได้เดินไปทางหลังบ้าน ไม่อย่างนั้นนะคะ ทรัพย์สินหลายอย่าง ทรัพย์สินอย่างอื่นเนี่ยก็คงจะหายไปด้วยแต่ที่แปลกใจมากก็คือมีรถจอดอยู่บริเวณดังกล่าวอีกสองคัน ซึ่งก็มีสภาพที่ใหม่กว่า แล้วก็ยังเป็นรถรุ่นใหม่แต่ว่าคนร้ายเนี่ยกลับเลือกเอารถของตนไป เมื่อตนทราบก็นำภาพจากกล้องวงจรปิดเดินทางไปยังสถานีตำรวจภูธรพานทอง เพื่อเข้าแจ้งความกับทางเจ้าหน้าที่ตำรวจนะคะ เมื่อตำรวจเห็นภาพคนร้ายก็บอกว่าเป็นแก๊งค่ะเรียกว่าแก๊งสี่กุมารเป็นเด็กอายุไม่ถึง
อืม
สิบแปด ปีมีทั้งหมด สี่ คนด้วยกัน ทางตำรวจเนี่ยเพิ่งจับกุมไปแล้วก็ถูกปล่อยตัวมาเมื่อ ประมาณเดือนที่แล้ว หลังจากปล่อยตัวมาก็ยังไม่ถึงเดือนเลยก็ออกมาตระเวนขโมยรถจักรยานยนต์ของชาวบ้านต่อ ซึ่งตนก็อยากให้ตำรวจเนี่ยติดตามจับกุมตัวแก๊งนี้ให้ได้เร็วที่สุดนะคะ เพราะพอทราบมาว่าขโมยรถของชาวบ้านในละแวกดังกล่าวเป็นประจำ แล้วก็ไม่ควรปล่อยตัวออกมาสร้างความเดือดร้อนอีกและยังฝากถึงคนที่จอดรถไว้นะคะ ให้ล็อกคอรถให้ดี ใช้แม่กุญแจล็อกที่เบรกหน้าอีกครั้งหนึ่งด้วยก็ได้ เพื่อที่จะไม่ต้องเสียรถไปเมื่อคนร้ายมาขโมยค่ะ